สำหรับการการเป็นแม่ก็ คิดว่าคงเป็นความรัก ที่ยังไงเราก็ต้องมีให้ลูกนะคะแล้วก็มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงมันมั่นคงในความรักนั้นก็จะมีความปรารถนาดี ความห่วงใย คือมีทุกอย่างที่ที่เราสามารถให้กับลูกได้ แล้วก็จวบจนคิดว่าจนเราสิ้นลม
ค่ะ
นะคะคือ นับตั้งแต่เขากำเนิดมาจน อายุเขาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความรักของเราก็เพิ่มขึ้นรู้สึกได้ถึงความความรักที่เรามีให้เขา แล้วก็เชื่อฟัง นะคะมีบ้างที่เขาอาจจะตามประสาเด็กวัยรุ่นน่ะนะคะแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เราเรียกมาคุยกันคือเราใจเย็นขึ้นหลังจากที่เราอ่านพระคำหรือว่าได้เข้ามาสนิทกับพระเจ้า เราก็จะมีแนวทางที่จะสอนเขา ค่ะ
พอมาได้สักประมาณ ห้าหก เดือนเนี่ย เหมือนว่าพระเจ้าอวยพร ผ่านมาทางลูก ให้ลูกรู้ว่า เออ นี่นะตั้งแต่แม่มาเป็น เอ่อ มามีสายสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วเนี่ย ชีวิตของแม่ก็เปลี่ยนแปลง ก็มีพระพรมาให้ลูกๆ เพราะเราขอพระพรให้ลูกเรา
อธิษฐานให้ลูก
ใช่ อธิษฐานให้ลูกเรา พระคำนั่นแหละจะช่วยให้เราที่มีชีวิตที่ดีขึ้นมา แล้วก็พระคำนั่นแหละจะช่วยทำให้เรามีกำลังขึ้นมาเยอะ นะคะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะ รู้คำเดียวว่า เอ่อ พระเยซูคริสต์หรือว่าพระบิดาของเราอะ คือมีพระบิดาองค์เดียว ให้เชื่อมั่นว่าเป็นมีพ่อองค์เดียว ประมาณนั้น ก็ตั้งแต่นั้นมารู้สึกอะไรก็ดีๆขึ้นมา เพราะว่าดาเรียกพระบิดาคือองค์เดียวแค่นั้น ค่ะ
ขอบคุณ
อธิษฐานและอดทนนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก
ค่ะ
แล้วก็วางใจในพระเจ้า ต้องเข้มแข็ง
ค่ะ
สอนให้ลูกในทางของพระเจ้าทุกๆวัน อธิษฐานเผื่อเขาอดทนวางใจ
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้โอกาสลูกเขา จากที่ลูกแบบว่าไม่ค่อยเชื่อฟังตอนนั้นเขาไม่ประสบผลสำเร็จพอพออธิษฐานกับพระเจ้าเรามอบเขาไว้กับพระเจ้าให้วางไว้ไว้วางใจในพระเจ้า เขาก็ประสบผลสำเร็จในการทำงานและการเรียนของเขาทั้งสองพี่น้องสอนให้ลูกบอกว่า ลูกจะทำอะไรก็ได้ แต่อย่าลืมทางของพระเจ้า พระเจ้านี่สำคัญที่สุดวันอาทิตย์เนี่ยนะอย่าลืมนะมาหาพระเจ้า แล้วก็ต้องเป็นพยานให้กับทุกคน เราต้องวางใจในพระเจ้าแล้วเราต้องปฏิบัติด้วยนะลูก
ก่อนอื่นต้องขอบคุณพระเจ้าที่ที่ให้ได้มีโอกาสได้เข้ามารู้จักพระเจ้านะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับลูกๆทั้งสามคน น้องใบเตย น้องทัน แล้วก็น้องทาม ที่พระองค์ทรงประทานให้ ซึ่งเป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็ความสามารถที่เขามี การที่เชื่อฟังพ่อแม่ในทุกๆวัน เพราะเขาอยู่ในทางของพระองค์ เขาเชื่อฟังที่จะฟังคำของพระองค์ ว่าสิ่งไหนดีที่พระเจ้าสอนเขาจะปฏิบัติตาม และขอบคุณสำหรับที่พระองค์ทรงดูแลเขา ทุกวันนี้ที่ได้รู้จักพระเจ้าก็ รู้จักวางใจ ดูแลลูกในสายตาเราเวลาที่เราดูแล แต่ว่ายามที่เขาอยู่ในโรงเรียนเราก็วางใจในพระองค์ ที่จะให้พระองค์เลี้ยงดูแล้วก็ดูแลเขาอีกทางหนึ่ง ก็ในโอกาสวันแม่นี้ก็ ขอหนุนใจแม่ๆทุกๆคนนะคะ ว่า เด็กๆเขามีความน่ารักของเขา แต่ให้พ่อแม่ทุกๆคนนะให้เวลาเขาเยอะๆ พยายามบอกเขาพยายามสอนเขาว่า เอ่อ เราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา แต่ว่ายามที่เราไม่อยู่ขอให้เขาอยู่กับพระเจ้า แล้วก็คิดถึงทำผิดก็ขอให้สารภาพผิด แล้วก็ เอ่อเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ พระเจ้าจะให้อภัยเขาเสมอ